คำขวัญล้ำค่า ของพระเจ้าตากสินมหาราช กรของพระเจ้าตากสิน ที่ว่าทรงถวายแผ่นดิน ไทยให้เป็นพุทธบูชาตลอด ห้าพันปี อันตัวพ่อชื่อว่า พระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติ พระศาสนา ถวายแผ่นดิน ให้เป็น พุทธบูชา แด่ศาสนา สมณะ พระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพันปี สมณพราหมณ์ปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนา พ่อชื่นชม ถวายบังคม รอยพระบาท พระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่ คู่กับเจ้า ชาติของเรา คงอยู่ คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนา อยู่ยง คู่องค์ กษัตรา พระศาสดา ฝากไว้ ให้คู่กัน อันตัวพ่อชื่อว่า พระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดิน ให้เป็น พุทธบูชา แด่ศาสนา สมณะ พระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพันปี สมณพราหมณ์ปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนา พ่อชื่นชม ถวายบังคม รอยพระบาท พระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเรา คงอยู่ คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนา อยู่ยง คู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดิน ให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนา สมณะ พระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วนห้าพันปี สมณะพราหมณ์ปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนา พ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาท พระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนา อยู่ยง คู่องค์กษัตรา พระศาสดา ฝากไว้ให้คู่กัน